你好 สวัสดีค่ะทุกๆคน你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起来学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะทุกคน วันนี้เราต้องมาเรียนบทที่ 4 แต่ว่าก่อนขึ้นบทที่ 4 ทุกคนเรามาทบทวนบทที่ 3 นิดหน่อยนะคะ เรามาทบทวนบทที่ 3 คำศัพท์นะคะทุกคน生词โอเคนะคะ โอเค ตอนนี้ทุกคนอ่านตาม老师อ่านตาม老师นะคะ眼睛眼睛眼睛翅膀翅膀翅膀鼻子鼻子鼻子耳朵耳朵耳朵脚脚脚尾巴尾巴尾巴有有有真棒งั้นเรามาขึ้นบทที่ 4 นะคะ บทที่ 4 ค่ะ บทที่ 4 เนื้อหาคือ鸟有翅膀鸟有翅膀นกมีปีก โอเค เด็กๆ ตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่ 28 นะคะ หนังสือหน้าที่ 28学一学เรามาเรียนพร้อมๆกันนะคะ โอเค อ่านตาม老师ค่ะ อ่านตาม老师鸟有翅膀鸟有翅膀鸟鸟แปลว่าอะไรคะ鸟鸟คือนกใช่ไหมคะ鸟คือนก有คืออะไร有有คือมี翅膀翅膀ปีกงั้นทั้งหมดก็คือนกมีปีก <laughs> 真棒อ่านตาม老师รอบนึงนะ鸟有翅膀真棒ต่อมาอ่านตาม老师นะเด็กๆอ่านตาม老师眼睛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 คืออะไร眼睛คือตาใช่ไหม鸟鸟คือนกงั้นนกมีตาอ่านตาม老师นะ鸟有眼睛鸟有眼睛鸟有眼睛นกมีตา鸟有眼睛ต่อมาอ่านตาม老师นะเด็กๆอ่านตาม老师จมูก鼻子鼻子鼻子หู耳朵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 ต่อมาเท้า脚脚他他จำได้ไหมคะเด็กๆ他แปลว่าเขางั้นตอนนี้เรามาพูดว่าเขามีจมูกเขามีหูเขามีเท้าอ่านตามเราชื่อนะคะ他有鼻子他有鼻子他有耳朵他有耳朵他有脚他有脚真棒เก่งมากอ่านตามเราชนะรูปนี้รูปอะไรคะเด็กๆรูปนี้คือรูปปลาใช่ไหมปลา鱼鱼鱼ปลามีอะไรปลามีหางใช่ไหมหางอ่านว่าอะไรคะ尾巴尾巴งั้นเด็กๆอ่านตามเราชนะ鱼有尾巴鱼有尾巴真棒เก่งมากโอเคตอนนี้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่30นะคะหนังสือหน้าที่30หนังสือหน้าที่30นะคะอ่านตามเหล่าชื่อนะคะเรามาอ่านพร้อมๆกันเรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะที่นี่มี4รูปภาพใช่ไหม4รูปภาพรูปที่1คืออะไรนกมีปีกรูปที่2ปลามีหางรูปที่3สุนัขมีจมูกรูปที่4ช้างมีเท้าความหมายแบบนี้นะคะงั้นตอนนี้ทุกคนอ่านตามเหล่าชื่อ鸟有翅膀鸟有翅膀鸟有翅膀飞飞飞飞飞飞แปลว่าบินบินบิน飞飞飞真棒ต่อมาอ่านตามเหล่าชื่อนะ鱼有尾巴鱼有尾巴，鱼有尾巴。游游游游游游แปลว่าว่าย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 น้ำว่ายว่ายว่าย游游游狗有鼻子，狗有鼻子，狗有鼻子。闻闻闻闻闻闻คือดมดมดม闻闻闻อ่านตาม老师นะ大象有脚，大象有脚，大象有脚。走走走，เดินเดินเดิน走走走真棒เก่งมากเลย ทั้งหมดอ่านตาม老师รอบนึงนะคะ鸟有翅膀，鸟有翅膀，鸟有翅膀，飞飞飞。鱼有尾巴，鱼有尾巴，鱼有尾巴。游游游，狗有鼻子，狗有鼻子，狗有鼻子。闻闻闻，大象有脚，大象有脚，大象有脚。走走走真棒เก่งมาก ตอนนี้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ 31 นะคะ ลองมาฝึกพร้อมๆกัน หนังสือหน้าที่ 31 โอเค เรามาดูมี4รูปภาพใช่ไหมคะ เด็กๆ 4รูปภาพ รูปที่1คือช้าง ช้างมีอะไรคะเด็กๆ ช้างมีอะไรคะ ช้างมีอะไรนะคะช้างมีเท้าใช่ไหม ช้างมีเท้า งั้นที่นี่เราก็เขียนคำว่าเท้าลงไปนะคะ เท้า เขียนพินยินก็พอค่ะ เด็กๆเขียนพินยินดีกว่า เท้า เท้าคืออะไรนะ เท้าคือเจียว เจียว เจียวใช่ไหม งั้นเรามาเขียนคำว่าเจียว เจียว ต่อมารูปที่สองคืออะไรผึ้งใช่ไหม ผึ้งผึ้งมีอะไรผึ้งมีปีกใช่ไหมคะงั้นเรามาเขียนคำว่าปีกนะคะ ปีกอ่านว่าอะไรคะจำได้ไหม ชื่อปาง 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 ต่อมารูปสามคืองู งูมีอะไรคะเด็กๆงูมีหางใช่ไหมหางอ่านว่าอะไร尾巴尾巴尾巴ใช่ไหม尾巴尾巴คือหางเด็กๆเขียนคำว่าหางลงไปนะ尾巴尾巴ต่อมารูปที่สี่คืออะไรปลาโลมาใช่ไหมปลาโลมาก็คือมีหางเหมือนกันงั้นเราก็เขียนว่า尾巴เหมือนเดิม尾巴เขียนว่า尾巴尾巴尾巴อ่านตาม老师รอบนึงนะเด็กๆอ่านตาม老师我有脚我有翅膀我有尾巴我有尾巴เก่งมาก真棒โอเคตอนนี้老师สอนเขียนตัวอักษรจีนนะคะหนังสือหน้าที่32ค่ะเด็กๆหนังสือหน้าที่32汉字书写练习โอเคคำนี้อ่านว่าเสี่ยวเสี่ยวคำนี้อ่านว่าติง ติง ตอนนี้เด็กๆมาเขียนพร้อมๆ老师นะคะเสี่ยวแปลว่าอะไรคะเสี่ยวแปลว่าเล็กใช่ไหมคะเสี่ยวเสี่ยวแปลว่าเล็กเขียนลงมาชูโกแบบนี้นะคะมาเขียนตาม老师เลยเสี่ยวอ่านตาม老师ด้วยเสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวแปลว่าเล็กต่อมาเรามาดูคำที่สองนะคะคำที่สองอ่านว่าติง ติงคือชิ้นเล็กๆติงคือชิ้นเล็กๆงั้นมาเขียนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆติง อ่านตาม老师ด้วยนะติง 丁丁 ติงคือชิ้นเล็กๆ โอเค เขียนเสร็จยังเด็กๆสองคำตัวจีนนะคะ แล้วก็เราจะสั่งการบ้านเลยนะคะ การบ้านคือไปฝึกหัดหน้าที่ 24ไปฝึกหัดหน้าที่ 24 การบ้านก็คือเขียนสองคำนี้ เมื่อกี้เราจะสอนเขียนแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็คือเขียนลงมา เขียนให้เราดูนะคะคำที่หนึ่งอันนี้อ่านว่าเสี่ยวเล็ก ติงชิ้นเล็กๆ โอเค เด็กๆ เขียนการบ้านเสร็จแล้ว เขียนชื่อถ่ายรูปส่งให้เราซื้อนะคะ下课วันนี้เรียนถึงนี้นะคะ เด็กๆ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ再见。